ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นิตยสารเงินล้าน งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ให้เลขเด่น เจ็ด หนึ่ง หก เน้นเจ็ดกับหนึ่ง เลขชุดสองตัว เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งห้า หกศูนย์ หกสาม หกสอง หกห้า ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม เลขเด่น ห้า เข้าหลักหน่วยล่าง หก เข้าหลักหน่วยบน ชุดสองตัว หกศูนย์ เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน ศูนย์หก ม้าวิ่งงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ให้เลขวิ่งบน เจ็ด ชุดสองตัว เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม ชุดสามตัว สี่เจ็ดสาม ล่างให้วิ่ง เก้า ชุดสองตัวล่าง เก้าสาม เก้าหก เทพคำนวณเลข วี ไอ พี งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ให้เลขเด่น สี่ ห้า หนึ่ง เลขชุดสามตัว หนึ่งสี่เก้า ห้าศูนย์สี่ ห้าหกเก้า หนึ่งห้าสาม สองหนึ่งศูนย์ ชุดสองตัว สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม เลขเด่น ห้า เข้าหลักหน่วยล่าง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์